เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมไม้นะ วันนี้ผมจะมาตะลุยฟรีสไตล์นะ โอเค พูดอะไรดีวะ ลูกแคนช่วยผมหน่อยครับ ว่าจะเลือกปืนอะไรดีแป๊บหนึ่ง
ฟามัส
ปืนอะไรนะ
ฟามัส
เพราะว่ามันไม่ค่อยดีนะ
แป๊
กับน่าจะเป็นแป๊กกับลูกซองปะหรือว่าจะ
ซองพวง
กอซ่าดีกว่า แป๊กกับกอซ่าน่าจะเข้ากันอยู่ โอเค สมาชิกแคนให้สักยังไม่มีนะใครอยากเป็นสมาชิกแคนให้สัก เอาเรามาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ว่าเดี๋ยวผมจะ แต่น่าจะรอนานหน่อยอะถึงจะได้เข้าอะโอเคโอ้ยตั้งนานเสียงไม่มา ตอนนี้เสียงมาเลยเอาไปโอ้อาจจะแพ้บ้างนะ เพราะว่าผมเล่นสดภาคสดนะ ผมไม่ได้แบบแตกหนึ่งหัวแตก
เอ
เฮ้ย
อ
พุ่มไม้โหหัวแตกเฉยเลย เฮ้ยยิงโคตรคม โอ้โหบ้างหัวแตก เฮ้ย คมเกิน เฮ้ย โคตรคมเลย ผมลองหน่อยอุ้ยอุ้ยหลังร้อย โอ้โห ผมบอกกันนะ ผมเล่นสดพักสดนะฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ยเพื่อนนั่งย่อ นั่งย่อ นั่งย่อ โอ้ย นั่งย่อครับภารกิจวันนี้ผมไม่ได้เอามานั่งย่อมาทำอะไรนะผมมาตะลุยอย่างเดียวกระสุนหมด จะแพ้โอ้โหกระสุนหมดอะครับถ้าไม่ติดว่ากระสุนหมดผมจะน้ำไปแล้ววะใช่ไหมเอ๊ะเสียงทำไมอะแล้วผมจะโจสเต็ปลุกนั่งยิงนะสับตะโขบเดี๋ยว
สอง
แป๊บนึงนะเสียงชอบปิดเองเนี่ยนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกำลังสดลุกนั่งสับตะโขบอยู่เลย
ไม่บอกไม่ยิงด้วย
มาอุ้ยอุ้ยหลังร้อยหลังร้อย โอเค อุ้ยบนบ้านอ่ะคมเกิน แล้วนั่นบนบ้านไม่ไหวอะนะ ถามว่าผมเล่นสเปซเก่งไหม ไม่เก่งหรอก แต่ผมไม่อยากแค่มาดู skin นะ skin สเปซ นี่ skin สเปซ อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับ ติดตาม TikTok TikTok ผมชื่อว่าไม้ โสด ครับ บอใบไม้3ตัวนะครับ เอาไอ้ตัวนี้หายวะ
หายว่าทุกคน
เสียงไมค์ไม่ดีเฉยเลย โอเค ไอ้หัวไม่หนึ่ง โอ้โหแตก แฟนเองฆ่าก็ต้องฆ่า
ใครยิงวะ
หลังลอยอะเอ้าไม่ใช่หลัง เสียงไมค์ไม่ดีแก ผมขออภัยสำหรับเสียงไมค์ด้วยนะไมค์ผมไม่ค่อยดี ถ้าเกิดว่าเราจะไม่ขัดกันเอา
มันไม่
ถ้าคลิปนี้ถึง500ไลค์ เอ๊ะ ถ้าถึง 1,000 ไลค์เมื่อไหร่ ผมจะมาทำคลิป เกี่ยวกับ บั๊กนะครับเพิ่งผมจะมาทำบั๊กสอนทำบั๊กกับลูกแคนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอ้ย ออกมาดิ เดี๋ยวเฮามันเอามันแพงอ่ะ เสียงเดิน
ยัง
เสียงเดินไม่ยังไม่โดนหรอก อยากจะดวลนะ
ขอทราบเจ็บด้วยค่ะ
เสียงไมค์ไม่ดี
ขอโทษ
ขอโทษด้วยนะเสียงไมค์ไม่ค่อยดี
ในผัวนะตาเดียว
เอาเด้
กี่ตัว
ข้าน่าจะเยอะอยู่แหละ
สอง
อุ้ยโอ้โหหัวแตกอ่ะเอิญ อุ้ยเสียงไมค์ไม่ดี เสียงไมค์มันเป็นอะไรไม่ค่อยดีโอเค แต่ โอ้ยเมื่อย สำหรับคลิปนี้ผมน่าจะ ฆ่าอีกสัก 2-3 ตัวน่าจะพอ โอ้ว้าว สเต็ปราชาโจ๊กแค่ ซึ่งพี่เนมน่ะเป็นราชาโจ๊กตัวจริงนะ ผม เล่นไรเล่นไร
บอกเขาดูว่ามีที่นี่จริงๆ เราอยู่ว่า
พี่เนมตัวจริงมีอยู่แล้ว
ทุกคนรู้เลยเหรอ
เออไอ้โง่มีมึงคนนั้นแหละที่ยังไม่รู้
ดู
เอาเด เอาเด
สามตัว
ชิบหายแล้วมีคนเกิด คนแรก
มันได้สองนัด
เอาเด
เล็กน้อยอ่ะ ปั๊มยาก่อนปั๊มยา ดับเบิลปั๊มยานี่ ตาย เข้าหัวหนึ่งเม็ด ทำไม่เห็น
โอ้ฝั่งนู้นก็มาโอ้โห มึงทำไมมันชอบโฉบกันนะวะ
เอามันยิงเพื่อนตัวเอง สงสัยจะดวลกัน
ทำไมตัวนี้หายโอ้ย ไปอยู่นู่นอยู่เลย
สงสัยมันจะตาย
เอ้า
เฮ้ยปอปะวะ
เฮ้ย
ปอปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ย โป
ไม่มีเสียงกระสุนเลยนะผมตายแบบไม่มีเสียงกระสุน
คุณปอ ค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ
ไม่ฟังอ่ะคุย